สวัสดีครับ พบกับผมเป็กอีสาน อ้อยต้อยครับผม มื้อนี้นะครับออกมาทางน้ำพองนะครับ เอ่อ อยู่หม้องเก่าหม้องเดิมของเราล่ะครับผม มื้อนี้ออกมา มาเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งนะครับ ก็บ่ถูกดอกครับผม มีเห็นยายกุลอยู่ อั่น ฝั่งพู้นนะครับผม ฝั่งตรงข้ามคือเก่าล่ะครับ เพิ่นยก อั่น ปลาซิวแก้วครับผม เพิ่นยกฝั่งพู้น ปลาซิวแก้วก็พอได้ ได้เก็บนะครับ แต่ว่าอยู่ฝั่งนำผมนั่นบ่มีจักคนครับผม ยก อั่น อยู่หั้นปลาซิวแก้วครับ ทีนี้ผมก็เห็นฝั่งพู้นนะครับ เพิ่นนั่น ไอ้ ตักอี่ต่องนะครับผม สิไปเบิ่งกันว่าเพิ่นตักสิได้น้อยได้หลายส่ำใดนะครับผม อั่น ตักอี่ต่องนี่ผมก็บ่ค่อยสิได้ เบิ่ง อั่น เพิ่นเท่าใดนะครับผม เพราะว่า อั่น ช่วงปลาถูกถูก อั่น อี่ต่องได้บาดละสามตัวสี่ตัวแหม ผมก็พัด อั่น บ่ค่อยสิได้ถ่ายให้เพิ่นนะครับผม ทางฝั่งพี้ล่ะ เพิ่นก็ได้แหน่อยู่นะครับผม ยามปลาบ่มีจั่งซี้ปลาอี่ต่องถูกนะครับ บาดละตัวสองตัวนี่ก็ดีนะครับผม มาครับไปเบิ่งนำเพิ่นกันนะครับผม ว่าเป็นจั่งใดเนาะ เป็นวิธีการตักอี่ต่องนะครับผม ยามนี้นะครับ อั่น ตักอี่ต่องนี่เพิ่นก็พอได้เก็บได้กินอยู่นะครับผม ไคแหน่กว่าสะดุ้งอยู่ ที่ว่าสิมากินปลาสร้อยนะครับ อี่ต่องมันยังได้กินกว่านะครับ อั่น ได้บาดละตัวสองตัวนี่ก็ถือว่าดีครับผม สะดุ้งบ่ถูกแล้วก็แม่น เอ่อ ปลาซิวแก้วครับผม เอาสะดุ้งมายกปลาซิวแก้วนะครับ อันนี้ ปลาตาขี้ต่องนะครับ ก็ได้บาทละตัวสองตัวนะครับ บาทฟุกมันก็สิได้สี่ห้าตัวนะครับ หาพ้อกับผมส่วนหลายก็สิ บรรยากาศก็สิเป็นแบบว่ายามมื้อแลงนะครับ กับยามมื้อเช้า มีสองยามส่ำนี้ล่ะครับ ยามสายสายนี่ปลามันงดครับผมทางนี้ ถ้ามันสิถูกอีหลีก็คือแม่นยามมื้อเช้าพู้นครับ กับอีกเทื่อหนึ่งแม่นยามมื้อแลงเนาะ โอ้ย ปลากระโดดออกไปแฮ่งได้น้อย เอาได้ตัวหนึ่งอยู่ครับผม ดีอยู่ครับ
เตรียมตัวให้พร้อมแม่นบ่ มันข่อยคือกันแหละขาอ่อนลองจ้องอยู่นี่
เอาปลาคือบ่อนดีแท้ยาย
ขาอ่อนอยู่
ปลาอั่นบ่อนอยู่ทางพวยพี้ ทำไมมันถูกมันก็สิเต้นอยู่สะดุ้งของยายคือว่าล่ะ <laughs> อันนี้มันก็สิบ่ถูกบ่เห็น
ยายเลยใจให้ เสียเวลาอยู่ป่าน้อยละป่าน้อยมันก็เสีย มื้ออื่นมื้ออื่นย่านปลาแก้วไฟปลาหมูน้อยขึ้น หลายอยู่ได้อมื้ออื่นมื้อนี้มีมาปลูกแน่ละ คนหลายเติบแล้วมื้อนี้ ให้เกลือให้พร้อม ร้านอยู่คำคำที่ก็เสียของโม่ดีอยู่
ไปไม่ตุ้มจำแหน่พอ หมดถึงหลายบาทแล้ว อะไรมาฟังพี่เนี่ย เห็นป่ะ
ไปมาฟังเหี่ยวด้วย
ประหยัดที่โดดเนาะ
ที่บ้านเขามาหับเนาะนะ
นะครับ ตักอี่ต่องนะครับ มุมนี้ครับเป็นแบบเฮ็ดฮ้านนะครับ ยืน ยืนตักนะครับ ก็เป็นเอิ้นว่าเป็นจุดประจำครับ ย้ายไปไสบ่ได้นะครับ กับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ คือจั่งของ อั่น พ่อตาที่ผมเคย เอ่อ ไปถ่ายนะครับ แล้วก็เอาลงไว้นะครับ ก็แบบเรือนะครับ แบบนั้นก็คือแบบเรือ ก็สินั่งตักนะครับ มื้อนี้อาจสิบ่เห็นเท่าใดนะครับผม มุมมัน การ อั่น ตักอี่ต่องของเพิ่นนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง เอ่อ ฝนบ่ตกแล้วนะครับ เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ตามที่ เอ่อ กรมอุตุนะครับ เพิ่นระบุมาแล้วนะครับ ว่ามันเข้าฤดูหนาวแล้วนะครับ ก็สิพวกปลาสิถูกก็สิมีแบบ ปลาหมูนะครับ ปลาซิวแก้ว ปลา
อ้าวเหมือนตัวเดียวเนี่ยหวัง
กับปลาบักแปบนะครับ
อย่าอีฟองที่
พวกปลาบักแปบนี่สิมาอีกรอบหนึ่งอยู่ครับผม ช่วงน้ำใสใสนะครับ น้ำพองใส ปลาบักแปบก็สิมาอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่ารอบ ถ้าว่ามันมาอีกรอบหนึ่งนี่ก็คือมันบ่ถูกสะดุ้งนะครับ มันสิไปถูกแบบจำพวกด่างหรือว่าไปงมเอานะครับ ให้คือช่วงที่ยายไปงมล่ะครับ มันสิถูกอีกรอบหนึ่งเนาะ ก็สินำเสนออยู่ในน้ำพองน้ำพวยเนี่ยครับไปเรื่อยๆ ว่ามีการหาอยู่หากินแบบใดแหน่นะครับ เป็นการหาอยู่หากินนะครับผม เป็นวิถีชีวิต
ตายอีกละ วันเย่หรอวะ ไม่สอบที่มาตลอดไม่เกี่ยงนะว่าเขาเป้าว่ะ มันเย่แล้วก็เช้าได้ก็บ่คือหมู่เด้ ก็เดี๋ยวเบ็ดพัดขี่ลงแล้วเนี่ยหาป่าไปเป็นเที่ยว ก็ได้เอาร้านนั่นเขาคุณบอกว่าล้างอะไรออกจังที่บ่พลาดเป้า
นะครับ บรรยากาศยามแลงก็บรรยากาศบ่ค่อยร้อน
รุ่นถือปลาหางดำมายาย
แรงเท่าใดนะครับ
คำมามีปลาหางดำปลาเขียวไก่นะ ว้ายอันนี้หลายก็อย่างอื่น อืมเป็นหมูมากับนี้แหม่ ปลาซิวแก้วบ่บ่ถือแหม่ ปลาใหญ่มาปลาซิวแก้วบ่ถือเลย ปลาหางดำแหม่ มันปนกันกับปลาแก้วไก่ ปลาแก้วไก่หน่อย
เอาครับผมอ่า
ปลานั่นหลาย
ได้สองตัวนะครับ ถ้ากบาทละสองตัวสามตัวนะครับ บาทละตัวก็มี ถ้าอีตองนะครับ การ วิธีการหาเนาะ อีกจักหน่อยก็แม่น เอ่อ หว่านแหนะครับ หว่านแห อั่น แต่ว่าหว่านแหนี่ มันเป็นจุดที่บ่มั่นใจนะครับ เพราะว่าน้ำมันมาแรงแล้วพวกเศษไม้ง่าไม้ต่างต่างนี่ อันใดที่มันเป็นคุ้นเคยนะครับว่า โอ้ หม้องนี้แปลนจั่งซี้นะครับ ก็บ่ บ่ บ่ บ่มั่นใจแล้วนะครับ เพราะว่า โอ้ ง่าไม้มา มา มาหลายครับผม พวกง่าไม้พวกเศษไม้เศษหยังนี่ลงมานำคลองนะครับ หลาย รากไม้รากไหลกอไผ่อิหยังจั่งซี้ โอ้ หว่านแหลงไปนี่ส่ำได้ซื้อใหม่ล่ะครับ <laughs> มันเอาขึ้นบ่ได้เนาะ <laughs> หว่านแหลงงมก็ได้ส่ำได้ซื้อใหม่พู้นล่ะ
โอ้ก็เมียแล้ว แล้วก็มุดน้ำเฮ็ดสะดุ้งก็เมียแล้วผมมันตัด
เออ เรื่องบ้านไงเลย
เบิ่งเนี้ย
กินไปเรื่อยๆ
แต่แล้วบ่เอาเนื้อมันแก้บ่ ร้านค้าขึ้นหลายร้านอยู่
ร้านค้าหลายร้านนี่ย่างไก่ไม่ย่าง
ย่างกายไม่ยังร้านค้าเลยหลายร้านอยู่ มึงงดแน่เหรอ มึงงดแน่เหรอวะ ถือเจ้าไปก็ถือเรื่อย
เอากู้ให้ยังยายแดง
แล้วที่ไปเกี่ยวเขา
ยายแดงกู้สะดุ้งให้ยัง
เดี๋ยวไปเกี่ยวผม
วันนี้นะครับก็มาเอ่อนำเสนอวิถีชีวิตการหาอยู่หากินนะครับ ของ คนอยู่แถบฝั่งน้ำพองจั่งซี้นะครับผม ก็ มีมื้อถูกมื้อได้มื้อบ่ได้จั่งซี้นะครับผมก็บ่แม่นว่าเพิ่นสิได้เบิดมื้อนะครับ ปกติแล้วถ้าน้ำส่ำนี้นะครับ ปกติเดะ ปกติถ้าน้ำส่ำนี้นะครับ ปลาสร้อยก็ยังถูกคือเก่าอยู่ครับผม แต่ว่าเอิ้นว่าปลามันบ่แล่นล่ะมั้งครับผม ปลามันบ่แล่นแล้ว ก็ มีแต่ปลาซิวนะครับ <laughs> ปลาสร้อยก็มีแหน่นะครับ เพิ่นตักอยู่นำข้างฝั่งซั้นนะครับ ก็
ยายแดงจะมากับผู้ใด
ยังได้บาทละตัวสองตัว
ยายแดง มาผู้เดียวเตียง เจ้ามาผู้เดียวติยายแดงนะ ให้เมียน้ำแน่
เอาครับผมก็ตักนะครับ ตักไปเรื่อยๆนี่มันน้ำมันลึกมั้งครับเนี่ยมันเลย อั่น เอาลงต่ำแรง ปกติก็บ่ได้เอาลงต่ำแรงนะครับ เอาอยู่แบบ ประมาณว่าช่วงกลางกลางน้ำหรือบ่ซั้นก็ ห่าลางคนเพิ่นก็ อั่น เอาไว้ อั่น แถวแถว อั่น แบบเกือบสิฮอดพื้นจั่งซี้แหมครับ เกือบสิฮอดพื้นจั่งซี้ก็ ก็แล้วแต่หม้องตักจั่งซี้แหมครับ ปลานะครับก็ มีพอได้อยู่ได้กินนะครับตั้งแต่มื้อเช้านี้แล้วนะครับยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้าผมผมบ่ได้ออกมานะครับภายในมื้อนี้เนาะ ยามมื้อเช้าบ่ได้ออกมานะครับก็ออกมาเบิ่งช่วงแลงแลงนะครับก็เออพอดีมาซบกันกับ เพิ่นตักอี่ต่องนะครับพอได้อยู่ สะดุ้งปลาซิวแก้วเพิ่นเข้าบ้านเบิดแล้วครับผม เพราะมันค่ำแล้วนะครับ มื้อนี้ นะครับผมอ่ะก็เริ่มบ่ถืกกันแล้วครับผมอ่าเพิ่นก็เข้าบ้านไปเบิดแล้วนะครับผมฝั่งพู้นก็เข้าบ้านแล้วนะครับ ยายกุลก็เมี้ยนสะดุ้งแล้วนะครับผม ครับเป็นบรรยากาศเนาะช่วงแลงแลง เอาแต่ปลาก็บ้อนดีดีเลยครับผมอยู่ข้างข้างผมนี่ ปลา อั่น ปลาน้อยปลาอิหยังบุครับบ้อนป๊อบแป๊บป๊อบแป๊บอยู่นี่มันแม่นปลาหมูหรือมันปลาหยังบุ นะครับอ๋อเป็นบรรยากาศน้ำพองนะครับผม หลายๆอย่างนะครับก็ถือมาผสมผสานกันนะครับ เล่นไปแหน่ได้กินไปนำนะครับ ครับ กี้เหมือนผมเห็นปลาอิหยังว่าซั้นเดะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ปลาสร้อยหรือมันปลาข่อ ไสล่ะ อ้ำ ไปแล้วครับ สิแม่นปลาสร้อย โอ๊ย บ่แม่นงู <laughs> ว่าแม่นปลา งู นะครับ ครับ การหาอยู่หากินก็ระมัดระวังนะครับผม ห่าลางเที่ยพ้องูพ้อหยังนี่ก็อันตรายเด้อครับผม นะครับผม ว่าซั้นก็ มื้อนี้นะครับออกมาในช่วงแลงแลงก็บ่ค่อยสิมีหยังเท่าใดนะครับ เอ่อ ขอฝากนะครับไปอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ เอ่อ จังหวัดนะครับใกล้เคียงจังหวัด อั่น ของผมจัง จังหวัดผมจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ จังหวัดใกล้เคียงก็อย่างขอนแก่น อุดรนะครับ หรือเลยนะครับ ที่หม้องใดนะครับเพิ่นสิเปิด เอ่อ บ่อยกสะดุ้งนะครับ ลงหาปลานะครับ ในห้วยในหนองจั่งซี้นะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อครับผม ก็เพื่อสิได้ไปเล่นนำนะครับ เพื่ออาจสิได้ไปเล่นนำเนาะหากว่าอยู่ใกล้นะครับ ไปเยี่ยมเยือนไปเล่นอยู่เรื่อยเรื่อยล่ะครับผม ถ้าหากว่ามีนะครับ มีโอกาสได้ไปนะครับผม นะครับ ค่ำมาแลงมาแล้วเพิ่นก็สิเข้าบ้านกันแล้วครับผม ก็สิเข้าคือกันนะครับผม ครับก็ตะล่ะ คันมักคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อครับผม ที่สำคัญคอมเมนต์ไว้นำครับ เพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ